เมนูเช้าของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราทำเป็นไข่ตุ๋นหมูเด้งสูตรเร่งด่วน เพียงแค่ ห้า นาทีก็จะได้ไข่ตุ๋นแบบนุ่มๆ เด้งๆ น้ำฉ่ำเยิ้มแบบนี้เลยครับผม วิธีทำง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ให้ใส่กระเทียมนะครับ ตำเอาไว้ก่อนนะครับ ผมประมาณ สอง หัวเป็นกระเทียมไทยนะครับ เจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับผม เจียวกระเทียมเหลืองหอมแล้วก็ตักขึ้นมาพักใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนนะครับ เหลือน้ำมันกระเทียมเจียวก้นกระทะแบบนี้ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องล้างนะครับผมใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ พอน้ำเดือดครับก็ใส่หมูเด้งลงไปรวนได้เลยนะครับผมหมูเด้งที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับหรือว่าใครชอบมากน้อยยังไงก็เพิ่มเติมหรือลดก็ได้นะครับ ใส่หมูเด้งลงไปแล้วก็ขยี้เลยครับขยี้ให้หมูเด้งเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าใครชอบชิ้นใหญ่ยังไงก็ตามชอบได้เลยนะครับ พอหมูเด้งของเราสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักในถ้วยเอาไว้ก่อนนะครับผมตักเฉพาะเนื้อขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ ช่วงนี้เราผ่อนไฟเอาไว้นะครับหรือว่าดับไฟก่อนก็ได้นะครับผมเครื่องปรุงครับก็จะมีซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็พริกไทยผงนะครับเหยาะตามชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปหกฟองนะครับตอกใส่ถ้วยเอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นำมาใส่ครับใช้ช้อนส้อมตีให้เนื้อเนี่ยเนียนละเอียดเข้ากับน้ำที่เราเทลงไปนะครับ ตีให้ละเอียดเลยนะครับผมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวคนอีกครั้งครับให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ จากนั้นก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางครับหาฝาหม้อหรือว่าฝาซึ้งก็ได้ครับมาปิดเอาไว้ครับผม ผ่านไปเป็นเวลาสามนาทีนะครับผมเปิดมาก่อนครับตอนนี้ยังไม่สุกดีนะครับเราจะใส่หมูเด้งนะครับที่เราลวกเอาไว้ตอนแรกนะครับผมใส่ลงไป บนหน้าของไข่ตุ๋นของเราแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งครับประมาณสองนาทีนะครับ เปิดมาครับผมก็จะเป็นไข่ตุ๋นห้านาทีนะครับไข่ตุ๋นก็จะสุกแล้วครับผม จากนั้นครับเราก็แต่งหน้าด้วยซอสปรุงรสสักหน่อยครับเพื่อให้เข้มข้นนะครับเหยาะตามชอบได้เลยนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นกระเทียมเจียวครับที่เราเจียวเอาไว้ข้างต้นนะครับชอบมากใส่มากตามชอบนะครับ โรยด้วยต้นหอมนะครับหั่นซอยครับ แล้วก็ผักชีโรยหน้าสักหน่อยครับเพื่อความสวยงามแล้วก็หอมมากขึ้นนะครับผม ปิดท้ายนิดนึงครับด้วยพริกไทยโรยหน้าสักหน่อยครับเพื่อเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกครับ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวครับผมตัดเป็นสี่ส่วนแบบนี้ครับผม ตักใส่จาน เด้งๆนุ่มๆน้ำเนี่ยฉ่ำๆเยิ้มเลยนะครับ เสร็จแล้วครับไข่ตุ๋นหมูเด้งสูตรเร่งด่วนแค่ห้านาทีก็จะได้ไข่ตุ๋นแบบฉ่ำๆเยิ้มแบบนี้น่าทานมากๆนะครับผมใครที่ชอบสูตรนี้นะครับมีเวลาน้อยที่จะทำกับข้าวก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูได้นะครับผมวันนี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ